ในวงการ Counter Strike นอกจากประเด็นราคา skin ร่วงหลังอัปเดตใหม่แล้ว ก็ยังมีเรื่องดราม่าใหญ่ของ Stewie ทู เค อดีตนักแข่งเกม ซี เอส ผู้คว้าแชมป์มาแล้วมากมาย เพราะว่าเจ้าตัวโดนแฉยับว่ามีพฤติกรรมหลอกลวงทำตัวเป็นกลางในการซื้อขาย skin แต่ก็บิดของไปคมๆเอาไปเล่นพนันจนหมดตัว แถมตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหาของมาคืนชาวบ้านที่โดนบิดไปได้ เรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก มันจะมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมตำนาน Stewie ทู เค ถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้ ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว รีเฟรชสดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน Description เลยนะครับ ใครที่ติดตามการแข่งขัน Counter Strike ก็น่าจะคุ้นชื่อกับ Stewie ทู เค กันเป็นอย่างดี เพราะนอกจากฝีปากที่เอาเรื่องแล้ว ฝีมือของเขาเนี่ยก็เอาการเช่นเดียวกัน และคว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการ จนเจ้าตัวมีรายได้จากการแข่งขัน และสปอนเซอร์อย่างมหาศาล แตะหนึ่งล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียว แถมยังมีฉายาว่า Smoke Criminal ยังไงก็ตามในช่วงปี สองพันยี่สิบ เหล่าแฟนคลับที่ติดตาม Stewie ก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเริ่มจะหันไปเล่นพนันออนไลน์มากขึ้น แถมยังมีการโพสต์ว่าตัวเองได้เงินจากการพนันกว่า หนึ่งแสนดอลลาร์เลยด้วย ทีนี้ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า มันก็ได้มีนักเทรด skin จากจีนคนหนึ่งที่มีนามว่ามิเต่าได้โพสต์ข้อความเดือดลงแพลตฟอร์ม X ว่าสตีวีเนี่ยเป็นพวกนิสัยไม่ดี เขาติด skin ผมจำนวนมาก ทั้งๆที่เขานั้นส่งเงินให้สตีวีไปแล้วล่วงหน้า แต่สตีวีเนี่ยก็ดันยกเลิกการแลกเปลี่ยน และก็เก็บเงินที่โอนล่วงหน้าเอาไว้ แถมพอโดนทวงเจ้าตัวก็บอกว่าจะส่ง skin ให้ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ส่ง ซึ่งใต้โพสต์นี้เองเนี่ยทางด้านของมิเต่าก็ได้โพสต์ภาพแชทสนทนาระหว่างเขาและสตีวีเอาไว้เยอะ แต่เราจะเก็บเฉพาะส่วนที่สำคัญของเรื่องนี้ไว้ มิเต่าเนี่ยได้บอกว่าเงินที่เขาส่งให้กับสตีวีล่วงหน้าไป ก็เพื่อที่ทำการแลกเปลี่ยนกับ skin หายากสุด rare อย่างมีด Karambit Case Hardened เกรด Factory New มีด Butterfly Doppler Phase หนึ่ง และก็ถุงมือ skin Vice เกรด Well Worn โดย skin ทั้งหมดเนี่ยก็มีมูลค่ารวมกันกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราว แปดแสน บาทเลยทีเดียว โดยราคานี้เนี่ยก็เป็นการอ้างอิงก่อนที่ตลาดจะร่วง พอให้เงินล่วงหน้าไปแล้ว ทางด้านของมิเตาเองก็รอ skin มาหลายวันด้วยกัน แต่ว่าก็ยังไร้วี่แววในการส่ง skin มาจากสตีวี นี่เลยทำให้เขาเนี่ยเลยจะทวงถามว่าเมื่อไหร่จะได้ skin มาใช้ เพราะว่าเงินเนี่ยก็ให้ไปแล้ว มันเหลือแค่ส่ง skin มาให้เท่านั้น ไม่น่ายากอะไร ซึ่งทางสตีวีเองก็ได้บอกว่ามันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคขึ้น จนมันทำให้บอทที่ดูแลการเทรด skin นั้นตีกลับ skin ที่ส่งให้มิเตาแถมสตีวีเองเนี่ยก็พยายามแสดงความจริงใจ ด้วยการส่งหลักฐานให้ดูว่าเขานั้นได้พยายามส่ง skin ให้แล้วจริงๆ แต่ประเด็นเนี่ยมันก็ดันมาโป๊แตกตรงนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่ามิเตาจับได้ว่าสตีวีมีการตัดต่อภาพที่แสดงให้เห็นว่าเขาส่ง skin ให้มิเตาโดย skin ในภาพกับคำอธิบายนั้นมันไม่ได้สอดคล้องกันนี่ทำให้เกิดคำถามที่ว่าเงินก็ให้ไปแล้วแล้ว skin กูเนี่ยอยู่ไหน และทำไมเนี่ยต้องตัดต่อภาพปลอมๆขึ้นมาด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้นมิเตาก็เลยทวง skin กับทางสตีวี่เรื่อยๆ แต่ทางสตีวี่เองเนี่ยก็กลับบ่ายเบี่ยงพร้อมกับบอกว่ามันเป็นปัญหามากมายเกิดขึ้นในการเทรดจนเวลามันก็ร่วงเลยมาหลายวันและการจ่ายเงินไปแต่กลับไม่ได้ของมันก็เลยไม่มีเตาเนี่ยตัดสินใจที่จะขอเงินคืนจากทางสตีวี่เสียเลยทว่าสตีวี่ก็กลับให้คำตอบที่มันเรียกได้ว่าช็อกมิเตาเอาเรื่องโดยสตีวี่บอกว่าเขาได้นำเงินที่มิเตาให้มาล่วงหน้าไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายห้องและค่าใช้จ่ายส่วนตัวแทบหมดแล้วพร้อมกับบอกด้วยว่าเขานั้นกำลังมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่แต่ไม่วายสตีวี่ก็ยังให้สัญญาว่าเขาจะหาเงินมาคืนมิเตาให้ได้พร้อมกับบอกด้วยว่าเร็วๆนี้เขาจะได้เงินอีก สามหมื่น ดอลลาร์จากการขาย skin และจะนำเงินส่วนนั้นเนี่ยมาใช้คืนให้แน่นอนว่ามาถึงจุดนี้มันก็เป็นจุดที่มิเตาเนี่ยหมดความอดทนแล้วพร้อมกับเรียกสตีวี่ด้วยว่าเป็นพวกผีพนันก่อนที่จะนำแชทการสนทนาที่เกิดขึ้นมาโพสต์ลงบน X ให้ทุกคนได้เห็นจนกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่ที่คนให้ความสนใจกันมากๆทีนี้ทางด้านของสตีวี่เองก็ได้ออกมา live stream พูดถึงประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นโดยเขาก็ยอมรับว่าการเทรด skin และการรับเงินจากมิเตามันเป็นเรื่องจริงพร้อมกับบอกด้วยว่าเขาจะคืนเงินทั้งหมดให้กับมิเตาแต่ตัวของเขาก็บอกด้วยว่ามิเตาทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามิเตาเองก็เป็นคนกำหนด deadline ในการคืนเงินให้กับสตีวี่เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมแต่ก็กลับโพสต์เรื่องนี้ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมเสียอย่างนั้นไม่พอตัวของสตีวี่ก็ยังยอมรับด้วยว่าเขาติดการพนันจริงๆในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ลองเล่นพนันออนไลน์และก็รู้สึกว่าติดเพราะว่าสามารถได้เงินหลายแสนดอลลาร์จากการพนันมาได้แต่ว่าก็ต้องเสียเงินจำนวนไม่น้อยไปกับการพนันด้วยเช่นเดียวกันนี่เลยให้ผู้คนมองว่าเงินที่มีเตาจ่ายล่วงหน้าไปบางทีมันจะถูกนำไปเล่นในการพนันก็เป็นได้ทว่าขณะที่ตัวเองกำลังโดนตราหน้าเป็นผีพนันนั้นสตีวี่ก็ดันไลฟ์สดเล่นพนัน skin ซี เอส เรียกได้เลยว่ามาเป็นการกระทำที่ย้อนแย้งไปสุดๆตอนมิเตาตราหน้าว่าเป็นผีพนันก็ปฏิเสธสักพักก็ยอมรับว่าตัวเองติดพนันแล้วก็ตอกย้ำว่าตัวเองเป็นผีพนันโดยการไลฟ์สดเล่นพนันมาเสียเลย พอประเด็นนี้กลายเป็นที่พูดถึงสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง เอ็กซ์ คิว ซี เองก็ได้ออกมาติดตามประเด็นนี้กับเขาด้วยเพราะว่าตัวของ เอ็กซ์ คิว ซี เองก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยส่ง skin ราคาแพงให้กับสตีวี่ยืมใช้ก่อนการแข่งขัน ไอ อี เอ็ม Dallas ทีนี้ เอ็กซ์ คิว ซี ก็เลยเล่าประสบการณ์ของตัวเองว่าเขาเคยให้สตีวี่ยืม skin ไปใช้ในการแข่งขัน Major แต่พอถึงเวลาคืน skin มันก็กลับกลายเป็นว่ามี skin บางอันที่เขาเคยให้ไปกลับไม่ได้คืนมาด้วยก่อนที่จะมาพบในภายหลังว่า skin ดังกล่าวนั้นได้ถูกขายไปกับคนอื่นไปแล้ว เอ็กซ์ คิว ซี ยอมรับว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องของ skin อยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาสนใจคือการที่ skin อันนั้นมันมีเขาเป็นเจ้าของและการที่สตีวีไม่ส่ง skin คืนมันก็ว่าแย่แล้วแต่การเอา skin ที่เขาเป็นเจ้าของไปขายนั้นมันต่ำตมยิ่งกว่าคำว่าแย่เสียอีกและแน่นอนว่าเมื่อ เอ็กซ์ คิว ซี สตรีมเมอร์แนวหน้าออกมาเปิดหน้าใส่สตีวีเช่นนี้ มันก็เลยผู้คนจำนวนมากได้ออกมาเล่าประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันว่าตัวเองโดนสตีวี่หลอกเอา skin และหลอกเอาเงินไปยังไงบ้าง โดยผู้คนที่โดนสตีวี่หลอกเอา skin ไปนั้น ก็ได้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมบน live stream ของโอเน่พิกเซลสตรีมเมอร์เกม ซี เอส ที่ผู้ติดตามจำนวนมาก บางคนเล่าว่า skin ที่เขาเคยส่งให้กับสตีวี่ยืมไปนั้นดันไปโผล่อยู่เว็บขาย skin พนันแถมบางคนเองก็ยังบอกด้วยว่าเขาเคยให้สตีวี่ยืม skin มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนดอลลาร์หรือประมาณ สามล้านบาทด้วยกัน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มันคืน และก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้คืนหรือไม่ แต่ทว่าในไลฟ์ของโอเน่นั้นก็ไม่ได้เพียงแค่เหยื่ออย่างเดียวเท่านั้นที่ออกมาให้ข้อมูล เพราะว่าสตีวี่เองก็ได้ออกมาให้ข้อมูลทางฝั่งของตัวเองเช่นเดียวกัน นี่แหละผู้คนที่ดูไลฟ์ของโอเน่รู้สึกไม่พอใจ ว่าทำไมต้องเอาคนที่หลอกลวงชาวบ้านมาให้ข้อมูลด้วย แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งมันก็คือว่าแฟร์กับทุกฝ่ายนั่นเองสตีวี่ยืนยันว่าเขาจะหาเงินมาใช้คืนให้กับมิเตาโดยทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็มีมากถึง สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์เข้าไปแล้ว แถมเขายังบอกด้วยว่า skin ที่เคยยืมชาวบ้านมาใช้ บางครั้งมันก็หายไป ซึ่งเขาเองก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นเจ้าของมันหรือไม่ ก็เลยเอามันไปใช้ในการเล่นพนันมันซะเลย ไม่พอเท่านั้นสตีวี่ยังบอกด้วยว่าที่เขามีปัญหาทางด้านการเงิน เขาก็มีเพื่อนและคนสนิทมากมายที่พอมีฐานะ แต่ก็ไม่อยากจะยืมเงินพวกเขาเหล่านั้น เพราะกลัวพวกเขาเนี่ยจะเป็นกังวล ตรงนี้เองนี่แหละ มันก็เลยผู้คนมองกันด้วยหางตา และก็คิดว่าถ้ากลัวคนสนิทเป็นกังวลทำไมถึงไม่กลัวคนที่ไม่รู้จักหรือไม่สนิทเป็นกังวลบ้างล่ะ เพราะยืมเงินแล้วไม่คืนเป็นใครๆก็กังวลทั้งนั้น ยังไงก็ตามล่าสุดทางด้านของมิเตาก็ได้ออกเปิดเผยว่าตนเองได้รับเงินคืนทั้งหมดจากทางสตีวี่เป็นที่เรียบร้อย แถมสตีวี่ยังโอนดอกเบี้ยจากเงินที่ยืมมาให้เพิ่มเติมอีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นมิเตาเนี่ยก็กลับออกมายอมรับว่า เรื่องทั้งหมดมันเป็นความผิดของเขาเองที่หัวเสียและออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ให้ผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ตได้รับรู้ ยังไงก็ตามชาวเน็ตเองที่เห็นข้อความส่งท้ายของมิเตาก็เลยเข้าไปแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมาก และก็บอกด้วยว่าที่มิเตาได้เงินคืนนั้นก็เป็นเพราะว่าตัวของสตีวี่เพิ่งจะมีเงินมากพอจะใช้คืน แถมมิเตาเองก็เป็นคนเดียว ที่ออกมาเปิดเผยว่าสตีวี่หลอกเอาเงินและ skin สตีวี่เนี่ยไม่ได้ใช้เงินคืนเพราะสำนึก แต่เขาใช้เงินคืนเพราะว่าโดนแฉเท่านั้นแหละ เพราะต้องไม่ลืมว่าคนอื่นๆนอกจากมิเตาเองก็ยังไม่ได้ skin และเงินที่ถูกยืมไปคืนครบเลยด้วยซ้ำ เรื่องนี้เลยกลายเป็นสิ่งที่สร้างความกังวลใจให้กับคอมมู ซี เอส เป็นอย่างมาก เพราะว่าขนาด pro player ยังสามารถ scam นักเทรดได้ นี่มันเลยเป็นการบั่นทอนความไว้เนื้อเชื่อใจในการเทรดกับ pro player คนอื่นๆไปด้วย เพราะว่าประเด็นของสตีวี่นั้นก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ pro player scam skin ชาวบ้าน เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็มีประเด็นของ เจ เค เอ็ม ที่หลอกเอา skin จากนักเทรดจนโดนแฉหนักมาแล้ว และเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมายอมรับว่าทำผิดจริงก่อนที่โดนต้นสังกัดตัดชื่อออกจาก line-up ในเวลาต่อมา สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ การเทรดและการพนันทั้งหมด มันเกิดขึ้นบนเว็บไซต์พนัน skin ชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ได้มีคนไปเขียนบทความเกี่ยวกับประเด็นของสตีวี่เว็บไซต์ดังกล่าว แต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นบทความที่ถูกเขียนก็ถูกลบออกไปอย่างทันควัน เพราะต้องไม่ลืมว่า skin ใน ซี เอส นั้นมันสามารถซื้อข้าวกินได้จริงๆ ต่อให้ราคามันจะร่วง หรือไม่แน่นอนมากแค่ไหนก็ตาม และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความเห็นไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูประวัติของ Stewie ทู เค ก็สามารถรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ